โอเคเนาะมื้อนี้ก็ สวัสดี มื้อนี้มาเล่นเกมอ่า Call of Duty Mobile กับอ่าคอนเทนต์ เล่นปืนเดียวจนจบเกมอืม เล่นเล่นทุกปืนเนาะ แต่ว่าอ่าบ่เปลี่ยนปืน เล่นปืนเดียวเนี่ย เริ่มเริ่มเป็นสไนป์เนาะเพราะว่าอันนี้ต้นเกม ก็สิใส่แต่มีดก่อน วันนี้ก็มากับเพื่อนสี่คน โอเคเอาแยกฝูงออกมา ก็สิมีตัวสวยเป็นระเบิดเนาะ ใส่ระเบิดได้แต่ว่าใส่ปืนอื่นบ่ได้ ใส่ระเบิดกับมีดได้ อ่า ไป ใส่ระเบิดกับมีดแล้วก็ กับปืน เริ่มต้นก็เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด เนาะ ตอนนี้ก็หาเก็บ กระสุนไปก่อนลูกปืนไปก่อน เก็บเนาะถ้าอัน ไอ้ดอกไอ้ดอกปืนมันล่วงลงมาพุ่นละ ปืนแต่งมันล่วงลงมา เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
The revived flight will arrive in one minute.
มีแต่สีนี้อย่างเดียวแล้วเนาะ เห็นคนเห็นคนกับสีนี้อย่างเดียว แต่ว่าเห็นบอทสีฟันหัวมัน นี่นี่นี่อันนี้นายสีบอทบอท ขอขาแหน่จะได้ลูกปืน
Engaging the enemies.
ตายบอทบ่นี่ ใช่ปะ โอ้ หันไปหันมาจนไล่ตาย โอ้ยมีดมันคือเบาแล้ว
Is almost ready.
มีดคือเบาแท้ ตายเถิดอีฟอเอ้ยเออ ฉันขอให้ตายซะเนาะตอนนี้เราก็ใส่ปืนเนาะ เตรียมของไว้ก่อน
The safe zone is collapsing.
โอเคไป ถ้าบอทก็สิฆ่าได้อยู่แต่ว่าแต่คนก็สิหนีจนไก่ตาแตกพุ่นละ ถ้าไอ้ดอกไอ้ดอกมันหลวงลงมาเนาะไอ้ดอกปืนแต่งหลวงมา ก็สิเริ่มใส่ปืนเป็น เอ เค ไปต่อ
Skill chip ready for upgrade.
ไปหาเก็บระเบิดตัวสวยครับ แต่ว่าให้ใส่มีดจนจบเกมนี่บ่ไหว <laughs> คนอื่นไหวแต่ข่อยบ่ไหว คนอื่นก็บ่ไหวคือนะครับ มีดกับปืนเนาะ เอายังไปสู่เขา แต่ก็บ่แน่ มีคนเล่นเก่งๆอาทิแบบ มีดเนี่ยสับหัวสับหัวตายทีเดียว แต่ว่ามีดมัน
Airdrop.
พันหัวคนทีเดียวบ่ตายหรอกว่ะ ตอนนี้ก็พ้นสิลง เห็นคนเฮาแลนอย่างเดียว แต่ว่าเห็นบอทนี่ไล่คาอยู่
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้โห จุกอีก จุกอีก
Engaging the enemies.
เก็บลูกปืนมาหลายๆ โอเค มีอีกตัวบริมีอีกตัวสองตัว อยู่ใช่ปะ นี่ดิ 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 ใช่ปะ เดี๋ยวนี้ดิ ใต้บอทนี่สิหัวคันอยู่นะ
Enemy down.
แต่ว่าตอนนี้เราเก็บลูกกระสุนไว้ก่อนนะ แต่สิไปเอาจริงพวกนี้ตอนนี้ปืนแต่ง หาบอทไปก่อน เกมนี้มันบ่แม่นว่า ลินกับบอทเนี่ยบ่แม่น มันลินกับคนแต่ว่า ลินกับคนแต่ว่ามันอันอีหยังวะ ก็สิเอิ้นนะ อันคนคนหนึ่งเลยคนซ้ำเอ่อสมมุติเอ่อ สังเกตว่า Free Fire กับ พับ จี นี่มันสิมีแค่ห้าสิบห้าคนแม่นบ่ มีบอทปนไปนำอันนี้มันร้อยคนเนาะจากทีมยี่สิบห้าทีมนะ โอเค มันก็สิมีบอทผสมไปนำประมาณ ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบคนนั่นแหละ อยู่แต่แถวนี้แหละ
The airdrop is coming.
กระสุนกระตันเลยเนาะ เผื่อนเราโดน
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
มาแล้วมาแล้วปืนแต่งเนี่ย หารถก่อน แถวนี้บ่มีรถเนาะมันน่าสิลวงแค่นี้ละมั้ง แถวนี้จะแถวได้จากบอลน่ะ ไปหารถ เริ่มต้นเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด เด้อจำไว้ เตรียมมาอยู่ ล่วงบอลนี้ โอเคหนึ่งกล่องกล่องหนึ่งนายที่ตกอยู่พี่มั้ง ไป เอาไปเอากล่องกล่องที่ปลอดภัยดีกว่าเนาะไป
Airdrop has been delivered.
เนี่ยนายที่ปลอดภัยที่สุดละ
The revived flight will arrive in one minute.
มันมันไกลเนาะได้ได้ได้ปืนแล้วก็อุ่นใจหน่อยจังหน่อย ไป นินจานี่ก็ใส่แบบ ใกล้ใกล้ๆเนาะ ใส่แบบใกล้ๆสิบ่ได้บ่ได้บ่ถึง ระยะมันไกลโพด อยากได้รถนะตอนนี้ เรียบร้อย โทษที่โทษที่บริบริซอย เราต้องมาทำคอนเทนต์ก่อนเนาะ เอาอีกแล้วเพื่อนคนหนึ่งเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ หารถบ่เห็น มัน เขาสิได้หนีวงอย่างนี้หนีตายในวงบางทีตายวงก็มี
Dog tags have been scanned successfully.
โอเคสวยเพื่อนได้โอเคนี่รถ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 
To the battle when the next revive flight arrives.
รถนี่ก็ซีซานะจังหน่อยแต่ว่า บ่มีแล้วเนาะ
On the revive flight.
ไป
The airdrop is coming.
ไปไปไป โอเค สานี่นะตัวนี้แต่ว่าเวลาชนคนนี่นั่นน่ะสิทีเดียวตาย โอเค ตอนนี้ก็เห็นเห็นนั่นแล้วเนาะ ให้ดอกปืนแตง ไป อืม นี่แหละเนี่ย อ่าทีนี้เราใส่ปืนใดเนาะโอเค อ่ะ เพื่อนเขาเกิดนะ
The revived flight
นี่ให้มาลองปืนปืนไหมปืนไหมนะ
Engaging the enemies.
จะเป็น เอ เค แบบยิงยิงแบบบเล็งเนาะ แล้วแต่อยากเล่งจังหวะแล้วแต่จังหวะ
Our vehicle's about to explode.
เอ้า ยิงรถเองพร้อมเลยนี่ ไป เกมนี้บทตัดต่อนะได้ที่เท่าไรก็สร้างแต่ว่าเอาลง ต้องเอาลงอยู่แล้ว รถก็สิระเบิดนะ
Chip terminal is almost ready.
อยู่แถวนี้มันจุบ่ได้เนาะถ้าว่าอยู่แถวเฮือนแถวยังจุได้ โอเคเราไปเก็บ เปลี่ยน ปั๊มยาก็จังหน่อย
The safe zone is collapsing.
ด้วยยางเอาป่าวะ อืม คันยาง ขี่รถดีกว่า รถที่เบิร์ดนะ ยิงยิงรถเองโอเค บอทไอ้บอทมันตีในรถนะ โอเคคนแล้วแต่ถ่ายเกมไปแล้วซีรีส์ชูทุกคน ไป โอ้ย <laughs> ยางเอายางเอาไว้กว่า <laughs> ตอนนี้เหลือสามสิบคนแต่ก็เดี๋ยวเขาสุดชีวิตขึ้นมาน่าสิเกินมา หลายกว่าสามสิบคน ไป
The airdrop is coming.
ถ้าข้อยเห็นอันอันนั้นข้อยก็สิเอา เอ เค อีกหนึ่งกระบอก มันเป็น เอ เค สองกระบอกเลย ตอนนี้ก็ระเบิดกับเก้าลูกนะทำที่ใช้
The revived flight will arrive in one minute.
อยู่ใช้ ต้องเก็บลูกปืนนำ
Airdrop has been delivered.
ไปไป ไปนี่ดีกว่ามีเครื่องบินนำ พวกนี้เล่นง่ายอยู่ถ้าว่าพวกพวกไอ้ ลูกซองคนละสิยาก โอเคไป ใส่ใส่นินจากะ เวลาเวลายางมันสิบ่ได้ยินเสียงเขาเนาะ แต่ว่าต้องอัพอันนี้เด้อัพ อัพ อัพให้มันเป็นสอง เสียงสไนไป เอ้าวงมันจบบ่นี่ บ่มักแท้ๆแท้นี่
The airdrop is coming.
นี่เด้เดี๋ยว ยิงกันสนั่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีวงมันก็สิมาอยู่นำเรา
Airdrop has been delivered.
เห็นแบบแบบ บอทหรือคนบ่ฮู้ บอท บอทก็โดนขา
Engaging the enemies.
ยิงบ่เล็งดีกว่า ยิงบ่เล็งถ้าว่าบวกกันระยะประชิดกันยิงบ่เล็งดีกว่า มันจะเป็นตรงยิงเล็ง นี่ระยะส นี้โอเคเลย อืมเพื่อนเขาโดน อืม นี่
The revived flight will arrive in one minute.
ไปซียูพ่นเลยได้ไหมเนี่ย ต้องระวังตัวดีๆ เสียงเกิบ บ่แม่นเสียงเขาแน่นอน อยู่ไสล่ะ
Chip terminal is almost ready.
อยู่นี่อยู่นี่คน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 นะคนเรียบร้อย
Enemy eliminated.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
เดี๋ยวเพื่อนมันแห่มันนี้ก่อนนี่โดนสไนป์ไหลยิงเนี่ยโอเคไป
Airdrop has been delivered.
อืม ยิงมาใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอายิงมาใช่นี่โบเลยโอ้ยเกือบตายเลยวะ
The last revived flight will arrive in one minute.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ยิงมาใช่ปะมันบริยินเสียงเกิดมาเดี๋ยวเมื่อกี้นี่เขายางไปเดี๋ยวมันต้องมาซอยหมูมันเดี๋ยวนี้โดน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 
Engaging the enemies.
โอ้
Enemy down.
โอ้
Return to the battle.
ไล่กระดอก
Get the dog tags.
ตั้งรักก่อนเนาะตั้งรักก่อนโอ้บลาบลาบ่ได้ไหมต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
Need backup.
เรียบร้อยไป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 บักนี่แล้วมันมาซอยโมเมื่อกี้นี่คนเดือนเนาะตอนนี้เพื่อนเขาซุ่มแบบระมัดระวังพอตอนนี้เขาต้องเข้าวงให้บอกเมื่อกี้นี่วงแป๊บเดียวนึงแหงเป็นแหงเลยเหลือเจ็ดคนของเรา
The airdrop is coming.
ยันแต่มันอยู่รวมกันหน่อยเนาะอย่ามาอยู่รวมกันอย่างเดียว
Chip terminal is almost ready.
เหลือเจ็ดคนเนาะโอเค เราต้องไปไกลๆวงเลยค่อยยานดีนะ เคยตายน้ำวงหลายเถื่อเลยเกมนี้มันมัน บ่มีฮิวนะแบบ ฮิวมันเวลาสิตายแล้วฮิวยาขึ้นนะ แต่ก่อนมีแต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
The safe zone is collapsing.
ค่อยเดานะมันน่าสิอยู่บ้านหลังนี้แหละ เห็นบ่ เรียบร้อย
Left. Getting close to victory.
เพื่อนมันอยู่หลังวะ เรียบร้อยได้เพื่อนมันอยู่หลังโอเค เหลือสี่คนตอนนี้โอเคมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ อยู่นี่อยู่นี่ เห็นได้ยินเสียงปืนสไนเปอร์เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวที่หนึ่งที่สองก็ลงคือกันเนาะ ตอนนี้มีโอกาสได้ที่หนึ่งอยู่ สิบได้วะ ถ้า ปาระเบิดใช่มันอย่างเดียวนะ
Your teammate has been killed.
เอาไปกินมีหลายลูกอยู่หรอ
I'm hurt.
อืม เจ็บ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 
Terminal is almost ready.
น่าสิบไว้ด้วยลูกนี่สองหนึ่งเนาะ ไว้กับโทษทีแต่ยังไงก็ต้องเอาลงอยู่ดี แล้วก็โผล่มาทางนี้
The safe zone is collapsing.
บไว้ไว้ บไว้ไว้
Be careful. A poltergeist is active.
เนี่ย
We have a winner.
<laughs> หายโต้ฟอร์มเนาะโอเค เดี๋ยวที่สองอยู่หรอกก็ แค่นี้แล้วเนาะ ไปหมักกับกดติดตามวันนี้เลยไปละบ๊ายบาย